สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด อาหลงจะไปไหน
ไป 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 ไป
อาหลงก็ขึ้นรถ
ไป ขึ้นรถ
ไม่รู้จักว่าจะขึ้นรถคันไหนเลย หลง จะไปไหน
ไป
ขึ้นรถ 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 ขึ้นไป
ไป ขึ้นไปนั่งข้างบน
ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปนั่ง
สมองตื้อ ไอ้นี่ไม่รู้จักขึ้น เออ ไปเถอะ มันจะเล่นกับพี่ดุดตา ขึ้นรถเร็วๆ จะไปแล้ว ขึ้นดีๆ
ไป
อันเปอร์อบืน
ไป วิ่ง
แอะ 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 แอะ
ไป มาตรงนี้ เป็นอะไร หมาสองตัวเนี่ย ไปเร็ว
เดินทางสองคนตายายไปยามกุ้ง แอดตื่นตั้งแต่ตี 4 แล้ว นึ่งคงนึ่งข้าวสุก รดผักแต่ตี 5 ครึ่ง โอ้ย ผักกระเทือมาเลยตา
เร็ว
จ้ะ ตัวนี้หรือเปล่าพี่บ่าวจับแมงตับเต่าอ่ะ
มาถึงจุดสถานที่แล้วท่าน วันนี้เอาซาเล้งมากันหลายคน
สองคน
มีทั้งจีจี้หนึ่งคน
ตรงนี้หรือเปล่า
ลงหนึ่งคน ไป ลงวิ่งมาทางนี้ ท่าน วันนี้ผมเปลี่ยนที่ใส่กับดักกุ้งนะพี่น้องเอ้ย ย้ายไปใส่ฝั่งโน้นบ้าง เนื่องจากใส่แต่ฝั่งนี้เยอะ มันจะไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวเราก็เดินทาง หนู อย่าเหรอ หนูนะเมื่อกี้นะ มันร้องนะ หลง พ่อเห็นหนูตรงโน้นนะ มาแล้ว เร็ว ข้ามมา ข้ามมา เร็ว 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 เห็นหนูตรงนี้นะ เร็ว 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 ลงมา ข้ามเร็ว เร็ว ข้ามมา เร็ว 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 ไป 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 เร็ว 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 เร็ว
ตาอ้วนรอลูกด้วย น่าสงสาร
เร็ว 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 เร็ว
เก่งจังเลย เก่งที่สุดเลยค่ะ เอ้า ทำไมพี่ดุ๊ดไม่สลาดเลย
จีจี้ ไปทำไมทางนั้น โอ้ย จีจี้ไปทางนั้น
ก่อนจ้ะ
จีจี้นอนทุกท่าน
ดุดไปไหนน่ะ
จีจี้
ไปไปไป
ไอ้หลงมันมาได้อยู่ เฮ้ย นก เฮ้ย มันเกือบได้นก
มันสลาดอยู่ ตากินไม่กินหมากเล็บแมวเหรอ
ไหน
นี่ไง เต็มเลยนะ หมากเล็บแมวไม่เห็นเหรอ น่ะ
เออ ไว้ก่อน เดี๋ยวไปเอาอันสุดท้ายมาก่อนดีกว่า ไป เดี๋ยวเอาสุดท้ายมา
เอานั่นทำไมมันตีลังกา
ค่อยใส่แบบนั้น
เหรอ โอ้ ทุลักทุเล ลุยป่า โอ้ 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 โอ้
จีจี้มาเร็ว เร็ว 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 เร็ว
รอตรงนั้นแหละ เจ้าต้องบอกแบบนั้น
จีจี้มาเร็วเร็ว จี้ จี้
รอตรงนั้นแหละ
มา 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 จี้ มันจะว่ายน้ำมาหรือเปล่า จี้
กลับไป กลับไป กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านเด้อ
ตัวแรกแหกหมานทุกท่าน
เออ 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 เออ
มันคือตัวสุดท้ายที่ผมใส่ เราจะเก็บจากตัวสุดท้ายมาเพื่อไม่ให้มันหนักนะทุกท่าน เก็บจากเบาไปหนัก แล้วก็ออกไปเลย
เข้าไปทำอะไรคะ มานี่เลย มาดูดิ ปลาจะได้หรือเปล่า
หนู โว้ว เพียบ
อะไรอะ
เออ ฝั่งนี้มันมีเฮ้ย
หมานละตา โดด โดด รอแม่ตรงนั้น
จีจี้
พอได้แล้วตา
เนี่ย
พอได้อยู่
คนบ้าก็มาเนาะท่าน เอ้า เจ้าถือนี่เจ้านะ
โอ้ ทำไมมันน่าสงสารจังเลย มาทรมานเรานะนี่นะ ให้เรามาทรมานนะตา
โอ้โห นี่เพียบเลยเนี่ย
บักดำนี่มันเอามาทรมานจริงๆ มันมาแบกถัง เราก็โง่อยากมาเนาะ
ดู นี่นี่มานนี่
โง่มานานแล้ว มีไหม
นี่
ทำไมหัวอาหารเต็มเลยตา
จีจี้ ไปหลงพาข้ามก็ไม่ยอมข้าม นี่ตัวนี้นี่ จะมานนี่
มาเลย มาเลย น้องอยู่ไหน
ใส่
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย พอได้กิน พอได้ซื้ออาหาร มีไหมตา
เท่าๆ กัน แต่ตัวนี้ดูมันจะโอเคอยู่นะ
โดดกลับไป กลับไป
จีจี้
น้องอะ ตา ความจริงแล้วเจ้าใส่ฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ ไม่มี
ใส่บ่อยแล้ว ได้อยู่นิดหน่อย ปลาหิ้ว
บาอะไรเจาะจันกันเราเนี่ย
จะละล ไปลงมาเร็วๆ มา
อ้าว ทางนู้นเหรอ
จุดที่ใส่จะได้กุ้งเยอะที่สุดคือตรงนี้
ที่เจ้าเคยใส่เหรอ
เออ ตรงนี้อะได้เยอะที่สุด ใส่ที่ไรก็ได้เยอะตลอด
รูหนูเหรอ
รอบนี้จะได้เยอะอีกไหม ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใส่หัวอาหารเยอะเกิน
จี้
กลับไปรอที่รถ ไปรอที่รถ ไม่ต้องเรียกมันตา มันโง่ ไปรอที่รถเลย
จี้ ไปไหนนะ
ไปรอรถ ไปรอรถ
ไอ้หลงหาหนูใหญ่เลย ดู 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 ทำท่าคือมากเลย เด้อ นั่นน่ะ
หาอะไรนะ ลงทำอะไร ลงน้ำทำอะไร เลอะเทอะเลยนี่นะ
หมาตัวนี้นี่มัน
มันฉลาดเกินหมาแน่นี่นะ
หนูละคะ หนูเห็นใช่ไหม ตัวนี้ไม่มี มีอยู่นิดนึง
ใส่ตะแคงแบบนั้นมันไม่ได้ มันก็ออกหมดแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ